ครับวันนี้รายการเกษตรห้าห้านะครับ ตาม ลูกค้าที่ใช้ตัวอีเขียวนาโน
ชื่ออะไรนะฮะเจ้าของสวน
ชื่ออะไรนะครับผม
สีวอนครับ
ชื่อวอนวอนบึงสำราญนะครับ
อ่า เริ่มฉีดตอนที่ต้นประมาณไหนพี่
เพียงเอวนะ
อ๋อเอเอวนะ
ซ้ำนี้เนาะ ซ้ำนี้เนาะภาษามันเฮาว่าซ้ำนี้เนาะ
อ่า
ซ้ำเออ
หัวเอวโลโลไป
ฉีดฉีดฉีดกี่ครั้งครับฉีดกี่ครั้งครับ
สูงก็แอล
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวดูนี่ครับท่าน
อ๋อ
ครั้งเดียวมัดมัดมัดไปจากเม็ดสองแคปซูลสอง
ผู้ชม สองแคปซูลครับสอง
อืม
แคปซูลกะซื้อมาแคปซูลจากบาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองแคปซูลกับสามร้อยบาท
อ่า
อ่าสาม
โอ้มันคือประหยัดแท้
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าเจ้า
พี่
ก็อยากลองอยากลองดู
ใช้ว่า อยากลองดู
อ่า
อยากลองดู
แต่ถ้าเจ้าใช้ปุ๋ยเคมีนี่อ่าไอ้ตรงเนี้ยมันสิประมาณประมาณจักสอบ
นี่นะ
ครับ
สองศอก
สองสอบสอบละจักบาท
อ่าสองพัน
ศอกละพันกว่าบาท
สอบละพัน
อ๋อ
สองพันกว่าสองพันกว่า
กว่าบาทกะ ตกประมาณ สองพันกว่าเนาะ
สอง
สองพันกว่าไอ้ตัวเนี้ยสามร้อย
สามร้อย
มันคือประหยัดฮะ
<laughs>
<laughs>
ครับพี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง มันจะต่างจากไม่ใช้ไหมปกติสูงแบบนี้ไหมครับ
มันมันมันไม่สูง ขนาดนี้
อ๋อ อันนี้มันสูงแล้วก็มันเขียว
อันนี้มันสูงสูงแล้วเขียว
เขียว
คือคือ
อ่าเขียวชอุ่ม
ฝักก็ใหญ่
อืมอ๋อมัน
คือ
ฝักใหญ่ฝักใหญ่ด้วยครับใหญ่
ใหญ่เนาะต้นใหญ่ด้วย
ทางยาว
ครับ
ใหญ่ยาวเนาะ
คือว่าสมบูรณ์มากได้เพราะว่าไอ้ข้าวโพดย่ามนี่นี่เสียให้มันงามจากที่มันบ่งามเด้
ว่าว่า บ่งาม
ครับผมบัวงาม
มันบ่คือข้าวโพดย่ามฝนเด้
งาม
ครับ
อืม
ต้องลิ้นปุ๋ยสามศอกสี่ศอก
เออสาม
จึงจะได้
ฟังนี่ท่านผู้ชมต้องใช้ปุ๋ยสามสอบสี่สอบ
เออ
อ่า
ได้ขนาดนี้
ถึง
ถึงจะได้ขนาดนี้
แต่นี้ใช้เคียว
อ่า
เออ
นาโนเพียงสองแคปซูล
อ๋อ
ครับ
สองสองแคปซูลสามสามร้อยบาท
เออ
สามร้อยบาท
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 อ่า
ปุ๋ยก็ใส่ครั้งเดียว
ถ้าถ้าเขาวหน้าพี่ทำไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยใช้นี่อย่างเดียวตั้งแต่เล็กๆเลยพี่
ครับ
มันจะใหญ่กว่านี้อีก
อืม
คือถ้าต้นใหญ่ไอ้ฝักก็จะใหญ่ด้วยข้าวโพดอะเนาะ อ่าสังเกตนะครับ
มะเขือเทศมะเขือเทศก็
เอ
อ่า
ใช้ได้มะเขือเทศ
ใช่
บำรุงตั้งแต่ต้นกล้า
ต้นกล้า
บำรุงแต่ต้นกล้าลงดินปั๊บ บ้านเฮาบอกว่าพ่อห้างมาติดขี้ดินกะ พ่นตัวนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย
อ่า
เออ
เอาอีเขียวนาโนใส่นี่ฮะ
พี่เมื่อกี้เมื่อเมื่อคืนเห็นบอกว่าไอ้ปกติฝักมันไอ้ดอกมันจะออกก่อนฝักหรืออะตอนนี้ฝักมันออกก่อนดอกแล้วหรือยังไงนะพี่
ฟักฟักออกกว่าดอก
เอาก่อนดอกเลย
ปก
ฟักเอาก่อนดอก
อ่าปกติข้าวโพด
ถ้าถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่ ดอกดอกออกดอกออกแล้วมันจังจังสิใส่ฟัก
ดอกจอก
ครับ
อันนี้มันฟักใส่ก้อน้
โอ
ก้อนดอก
อ๋อถ้าใช้ใช้เขียวนาโน
ฟักตัวนี้ออก ฟักตัวนี้ออกดอกอันนี้จะขึ้น
ครับ
อ่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนี่คือ
ปุ๋ยเคมีต้องตัวนี้ออก
ตัวตัวนี้ออก
อ๋อดอกออกก่อน
แล้วจังจังนี้
แล้วตัวนี้จะออก
แล้วก็มีฝัก
อันนี้ฟักออกก็ดอก
เออ
โอ้ยมันก็งามเลยบาดนี้ที่เอาสำเร็จมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
อ่า
ครับ
ถ้า
ปกติอายุสามีเขาใส่ปุ๋ยจะเทือน
อ่ะจะเทือครับสามบ่ฮอตสามเทือบ่
ประมาณจะเทือนแล้ว
สามเทื่อแล้ว
สามเทือนแล้ว
เออสามเทือ
อ่า
ก็บรรลุนะ
อันนี้อันนี้ใช้ปุ๋ย
อันนี้ใส่ปุ๋ยทีเดียว
อันนี้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
ใช้ปุ๋ยครั้งเดียวนอกนั้นก็ใช้เคียวนาโนเพียงครั้งเดียว
อ่า อีเขียวนาโน อ่า
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครับท่านผู้ชมนี่ใช้เขียวนาโนเพียงครั้งเดียวนะครับ
ประหยัด
โอ้ท่วมหัวเลย
ที่คุณเห็นอยู่เนี่ย
อืมชม
ท่วมหัว
อ่าดูดูฝักดูฝักหน่อย
ดูหัวเลยครับ ดูฝักดู
ช่างโจดูฝักหน่อยดูฝักหน่อย โอ้นี่ฝัก
ดูฝักหน่อยครับ
เออเพิ่งมีฝัก
ฝักสมบูรณ์มาก
เออฝักใหญ่นะ
ฝักใหญ่
ได้
อ่าดูส่วนที่ติดกันเนี่ยอ่ะอ่าทางนี้นะครับ
เอาไอ้กระเจ้าเอาใส่เหือนบ่
ฮะสวนที่ติดกันนี่เขาไม่ใส่
ไม่ได้ใช้เขียวนาโน
เอา อ่าจ้างโจฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช้
ฝั่งนี้ใช้ครับ
เออฝั่งนี้ใช้สูง
ฝั่งนี้ใช้
ดูข้อแตกต่างนะครับสูง
สูง เออสูงมากเนาะนี่ประมาณสองเมตรได้เนาะ
ครับสองเมตรสองเมตร
เอ่อ
อ่าสองเมตรได้
ได้ครับเมตรได้
อ่าฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
อ่าอย่างเดียวนะครับ
เอาฝั่งนี้ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
แล้วก็ไม่ได้ใช้เขียวนาโนนะครับ ต้นจะเตี้ยกว่าเยอะเลยนะครับ
ครับ
เตี้ยกว่าเยอะเตี้ยกว่าเยอะ
ต้นเตี้ยกว่าเยอะ นะฮะเตี้ยกว่าเยอะมาก
ก็คราวหน้าก็เวลาปลูกก็ชวนไอ้ที่อยู่ข้างๆใช้ด้วยนะว่าจะได้รวยด้วยกัน
ครับ
หนึ่ง save ต้นทุนปุ๋ย แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
พี่โจพี่โจ
ครับ
ยาวเปลือก
พี่โจวัดไอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้วพี่โจเดินไปวัดต้นฝั่งนี้อ่ายกยกยกมือขึ้นด้วยนะครับโอ้นี่สองเมตรเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้ฝั่งนี้เอาเดินมาอีกนิดนึงพี่เดิน
ดูสูงกว่าครับ
เดินไปอีกนิดนึง
มาอีกนิดนึง โอ้สูงแค่นี้สูงโอ้นะฝั่งนี้ยังเตี้ยมากเลยนะครับ
ครับ ฝั่งที่ไม่ใช้นะครับ
ใช้เขียวนาโนไปสองเมตร
แล้วแล้วแล้ว เอ่อหนึ่งลำลำลำต้นก็จะแตกต่างกัน
นะครับ
ความสมบูรณ์ของลำต้น
เขียวก็ไม่เขียว
อืม
เขียวก็ไม่เขียว
อ่า อ่าความสมบูรณ์ของลำต้นจะแตกต่างกันแล้วใบก็จะแตกต่างกัน
อันนี้เขียวชอุ่ม
อ่า
เขียวชอุ่มต้นใหญ่สูง
อ่า แต่ถ้าใบลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเราเล่นปุ๋ยเคมีเยอะๆนี่เวลาเจอแสงแดดแล้วใบพวกนี้มันจะพันเข้าหากัน
สูงยาวเข่าดี อ่า
มันจะไม่สู้แดดแต่ตัวนี้คือถ้าเจอพวกแสงแดดจัดๆนี่ตัวนี้คือหนึ่ง สู้กับแดดได้เลยสบายเลย
อืม
อ่า
ความแตกต่างที่เห็นชัดๆก็คือว่าถ้าใช้เขียวนาโนฝักจะออกก่อนดอกข้างบนใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ดอกข้างบนเนาะฝักจะออกก่อนนะ ปกติแต่โดยธรรมชาติของข้าวโพดก็คือ อ่าอ่าดอกมันออกแล้วค่อยมีฝักข้างล่างถูกไหมครับ โอ้อย่างนี้ถ้าฝักออกก่อนฝักก็ต้องใหญ่เพราะว่าอาหารจะไปเลี้ยงฝักโอเคอ่ะพี่โจไอ ตรงนี้บอกพื้นที่ตรงนี้ให้นิดหนึ่งเผื่อไอทาง ทางแถวบ้านเขาต้องการจะมาดูแปลงตัวอย่างอ่ะบอกนี่ อยู่ที่ไหนพี่เจ้าของสวนนี่คือที่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่คือบ้านบึงสำราญนะครับ
หมู่บ้าน หมู่บ้านบึงสำราญ
ตำบลโคกกว้าง
ตำบลโคกกว้าง
อำเภอบุ่งค้า
อำเภอบุ่งค้า
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ติดริมโขงเลยนะครับริมโขงเลยโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับแดด
ริมโขงเลยถ่าย ติดเลยหาดทรายงามมาก
โอ้แดดเปรี้ยงเลย หลังจากชีเขียวไปสองแคปซูลเนาะโอ้พุ่งได้สูงขนาดนี้เนาะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
ครับ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น